มื้อนี้มันบั้งไฟล้านครับบั้งไฟแสนครับ <laughs> อัดมือครับ อัดมือ ฝนกำลังรินครับ
นับนับนับ
จับเวลาให้แน่จับเวลาให้แน่เพียมจะเฝ้าเด้อ
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเพิ่งจับเวลาก่อน
จับเวลาก่อนเด้อ
เอาเครื่องโทรศัพท์ไปจับ
เพียมตัว
เดี๋ยวมึงเร็วไป
โอ้โหอยู่ไกลดอกเว้ย เฝ้าเด้อไอ้ เฝ้าเด้อผู้ใดสด เอานับ
สองหนึ่ง เอาหนึ่งสอง สาม โอ้ย ไป
ว้าวไปเสย ไปแล้วพูดครับ โอ้หัวดิ่งลงครับ หัวดิ่งหัวดิ่ง
ไป จักวิ
เท่าไรเท่าไร ยี่สิบอะ โอ้ มือบ่แห้งว่ะ สร้างโพ่ว่ะ <laughs> เฮ้ยไหมหน้าบ่เด้อไหมหน้าบ่เด้อสู บูมึงดูบ่เด้อควันแม่ เบิ่งดีเบิ่งดีเบิ่งดี โอ้สร้างโพ่
แม่งตอนเอียง
<laughs> ซบ ซบซบไปดิแม่
ยี่สิบวิ
โอ้ขอฝนขอฝน
แม่งก็ไปตกแก่วะ
โอ้ควันมันครับ
ไปก็จะระเบิดน้ำมันนี่ สู้
ถ้าได้เหมือนควัน
โอ้ยูทูบเบอร์ติดตามสถานการณ์อย่างหนักเลย
<laughs>
ยี่สิบวิกับสิบเก้า
มักอะไรถือใจก็แชร์ด้วยครับเด้อ คีย์ซุมสตูดิโอครับ <laughs> ขอบคุณครับผม
ที่ซุ่ม